สวัสดีครับ เช้าตรู่เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานี้ ช่างภาพคนหนึ่งที่เคยถ่ายภาพของตี๋ลี่เร่อปาเมื่อ สิบหก ปีก่อน ได้ออกมาโพสต์รูปผลงานที่เขาเคยถ่ายนะครับ ตี๋ลี่เร่อปาในตอน สิบห้า เอาไว้ เขาบอกว่าเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันเจ็ด ที่สถานีรถไฟเบอร์ชินทางเหนือของซินเจียง เขาเห็นเด็กสาวชาวจินเซียงที่สวยงามสองคน พวกเธอเหมือนดอกไม้ที่ล่องลอยมาตามสายลม เขาจึงถ่ายรูปนี้เอาไว้ ต่อมาเมื่อปี สองพันสิบสาม เขาก็ได้ตีพิมพ์ผลงานของเขาในหนังสือภาพถ่ายคนคนหนึ่งในแดนตะวันตก ตอนนั้นเขายังไม่รู้เลยนะครับว่าสาวน้อยในรูปเป็นดาราดังแล้ว แล้วก็มีคนมาขอซื้อรูปอื่นๆของสองสาวนี้เพิ่มเติม แต่เขาไม่ขายให้ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว เขาจะไม่เอารูปถ่ายส่วนตัวของคนอื่นไปขายเด็ดขาด ทำอย่างนี้มานานไม่มีข้อยกเว้น สุดท้ายเขาบอกว่าโชคชะตาช่างเหลือเชื่อ ตอนนี้ถ้าเจอสองสาวนี้อีก เขาคงจำพวกเธอไม่ได้แล้ว ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตี๋ลี่เร่อปานั้นสวยมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ส่วนสาวที่อยู่กับเธอในตอนนั้น ตอนนี้ไม่ทราบว่าได้เข้าสู่วงการหรือเปล่านะครับ หรือว่าเธอไปทำอาชีพอะไรนี้ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกล่าวกันด้วยนะครับ